สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องรอบบ่ายวันนี้นะสำหรับแผงจรวันนี้ก็1ชุดนะครับ1ถาดมีอะไรผู้พี่ได้รับชมบ้างนะครับสำหรับช่องทางการติดต่อ ผมขึ้นไว้แล้วพี่ก็สายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลย พร้อมรับสายเสมออยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยกันเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผู้พี่ทุกท่านสำหรับรายการแรกของเรานะครับ รายการแรกก็เป็นนะครับหลวงปู่ทวดนะซึ่งองค์นี้พี่นะเป็นหลังหนังสือนะครับนะ เตารีดใช่ไหมพี่นะหลังหนังสือ หลวงปู่ทวดนะครับอยู่ในกรอบเอาก็สวยอยู่นะสวยอยู่นะพี่นะครับนะทั้งสวยทั้งคมนะครับด้านหลังเป็นหลังหนังสือชัดเจนนะครับอันนี้เป็นหลังหนังสือนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือองค์นี้นะครับ สวยนะน้ำนะอยู่ในกรอบพร้อมแขวนพร้อมใช้เอา300 บาท นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะครับ300 บาทเบาๆไปเลยเบาๆไปเลยพี่ กระชากใจไปนะครับ300 บาทนะครับรายการแรกนะองค์ต่อไปนะครับนะหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่านะครับองค์นี้เป็นน่าจะเป็นเนื้อชินนะนะครับนะเนื้อชินออกแดงเลยนะพี่นะแดงมาเป็นเม็ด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 เป็นไข่ขึ้นมาอย่างสวยนะครับเป็นไข่ขึ้นมาอย่างสวยเลยพี่หลังลายผ้ารอยจานชัดเจนนะครับหลังลายผ้ารอยจานชัดเจนครับพี่300 บาทนะครับไม่ต้องไปยืดเยื้ออะไรมากมายครับพี่นะครับนะไม่ต้องไปยืดเยื้ออะไรมากมายนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกรุ่นแรกนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกรุ่นแรกนะครับนะนี่หล่อโบราณคือว่ากรอบเขานี่แบบว่าเขาเรียกอะไรเก่าจนแบบว่าเขาเรียกอะไรโหเก่ามากนะครับนะเก่ามากแต่ก็ไม่กล้าแกะนะครับเดี๋ยวจะหาว่าใหม่เดี๋ยวจะหาว่าใหม่นะครับด้านหลังร่องรอยเกล็ดก็ดีนะครับคราบความเก่าร่องรอยการหล่อโบราณนะครับนะคราบเบ้า ธรรมชาติได้ชัดเจนเข้าใจง่ายพี่ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับเอา300 บาทนะครับ ต่อไปเลยพี่แนวอันนี้เป็นเหรียญซึ่งเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญของหลวงพ่อกันนะครับนะเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญา อันนี้สวยนะแนวนะทั้งสวยทั้งคมเลยพี่ดูดิพ่อกันวัดพญาเหรียญเลี่ยมกันน้ำนะครับนะกันน้ำแล้วดูตัวหนังสือฟอนต์ตัวหนังสือความคมความสวยต่างๆมิติขององค์พระนะครับ นี่ครับพี่แนวนะธรรมชาติชัดเจนนะครับธรรมชาติชัดเจนอยู่แล้ว สำหรับองค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนพี่นะครับ300นะครับ300แล้วก็องค์นี้พี่นะครับอันนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนะเจ้าสัว อันนี้สวยมากนะครับนะร่องรอยการหล่อโบราณพี่ดูคราบแดงเนี่ยคราบแดงรอยย่นนะครับนะคราบแดงรอยย่นร่องรอยการหล่อโบราณ นะครับหล่อโบราณธรรมชาติขนาดไหนนะครับนะขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่นะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีร่องรอยตะไบนะครับนะจานเบาๆจานแบบแผ่วๆนะครับจานเบาๆจานแบบแผ่วๆธรรมชาติพระชัดเจนมากนะครับธรรมชาติพระชัดเจนซะขนาดนี้พี่นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับหล่อโบราณ300 บาทนี้ได้ไหมนะครับน่าจะพอได้นะน่าจะพอได้นะสมเด็จหมายเลขหนึ่งนะครับอยู่ในกรอบทองไม้ก้อนค่าแป้งเก่าๆค่าแป้งเดิมๆครับพี่นะครับฟิล์มฟอร์มสวยคมชัดเลยครับพี่นะครับดูเนื้อเขาดิ อันนี้เป็นเนื้อที่แบบว่าเขาเรียกอะไรเนื้อแห้งนะครับแห้งและมีรอยร้าวรอยลั่นนะครับแห้งและมีรอยร้าวรอยลั่นแบบเป็นธรรมชาตินะครับนะด้านหลังก็จะเป็นรอยปรินะครับเห็นไหมรอยปริ นี่คือร่องรอยการปริการแยะนะครับนะเหมือนเขาจะลงรักดำไว้ นะครับเหมือนเขาจะลงรักดำไว้นะครับนะรอยปริ เห็นไหม ปริแล้วเนื้อเขาแกร่งใสหนึบนุ่มมวลสารชัดเจนนะครับแกร่งใสหนึบนุ่มมวลสารชัดเจนครับพี่พิมพ์ใหญ่ นะพิมพ์ใหญ่สวยมากเนี่ยรอยลั่นรอยปรินี่เป็นธรรมชาติรอยลั่นรอยปริแบบธรรมชาติ300ที่พร้อมส่งไม่มีค่าจัดส่งใดทั้งสิ้นนะครับหมายเลข1นะเดี๋ยวใส่ซองเลยนะครับเดี๋ยวใส่ซองเลยพี่หมายเลข1เอาไป300 บาท นะแบ่งปันกันไปพี่นะหมายเลข1เอาไป300นะครับหมายเลข1 300องค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้เป็นหนุมาน สำหรับองค์นี้นะพี่นะนะครับเป็นหนุมานทองเหลืองหล่อโบราณนะครับทองเหลืองหล่อโบราณแล้วจับเข่าซะด้วยนะครับไม่รู้เป็นพระอาจารย์ท่านใด นะครับเอาจริงๆเลยผมก็ไม่รู้หรอกพี่เป็นพระอาจารย์ท่านใดแต่นะครับจับเข่าไม่มีที่อื่นหรอกนะครับนอกจากหลวงพ่อสุนนะครับพ่อสุนอาจจะเป็นลูกศิษย์ท่านหรือเปล่า300นะพระแบบนี้น่าค้นหาพี่นะครับไม่ใช่พระทั่วๆไปนะครับพระแบบนี้เป็นพระที่น่าค้นหา300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดเตารีดปั๊มซ้ำนะครับปั๊มซ้ำนี่ร่องรอยการปั๊มนะครับนะ ธรรมชาติเห็นไหมร่องรอยการปั๊ม ธรรมชาติชัดเจน โอ้โหดูดิคาบเบ้าตรงลูกกระต่ายไหมนะตรงลูกกระต่ายไหมขีดๆรอยคาบเบ้ายังอยู่เลยพี่ นะครับร่องรอยคาบเบ้าความเก่าความคงเดิมยังอยู่เลย นะแล้วแบบนี้ไม่จัดเหรอพี่นะแล้วแบบนี้ไม่จัดเหรอพี่ดูดิ เนี่ยเฮ้ยจานบางๆด้วยพี่มีรอยจานด้วยนะนะครับพี่มีรอยจานด้วยนะนี่คือรอยจานแบบเบาๆบางๆนะครับสำหรับองค์นี้ โอ้โหธรรมดาเราไม่เอาอยู่แล้วพี่เห็นไหมสำหรับองค์นี้พี่นะ300นะครับนะปั๊มซ้ำ05นะครับหลวงปู่ทวด300 บาทนะครับราคานี่บอกเลยกระซิบเลยนะครับราคานี่แบบกระซิบเลยนะมเหสวน นะครับมเหสวนองค์นี้ธรรมดาที่ไหนเล่านะครับดูเนื้อมเหสวนองค์นี้เนี่ย แนวนี้เป็นเนื้อชินแนวมเหสวนเอาละพี่เอ้ยนะใครไวใครได้นะครับใครไวใครได้ครับพี่สำหรับมเหสวนองค์นี้นะราคาเบาๆบางๆแบบแบ่งปันกันไปนะครับสำหรับมเหสวนเอา300 บาทนะครับมเหสวนเอาไป300 บาทโอ้โหเบาๆแบบกระชากใจไปเลยนะ300มเหสวน300นะครับนะหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หาง3เส้น นะครับหลวงพ่อปานครับพี่โอ้โหขี่ไก่หาง3อันนี้พระเดิมนะพระยังธรรมชาติพระยังคงเดิมนะครับพระธรรมชาติพระยังคงเดิมครับพี่รอยปาดแบบธรรมชาตินะครับว่าอุดยังอยู่ อุดยังอยู่นะครับนะอุดยังไม่ได้ไปไหนนะอุดยังอยู่300นะอุดยังอยู่ก็300นะครับองค์ต่อไปครับพี่พระสมเด็จวัดระฆังเนื้อกระยาศาสตร์นะครับนะโซนตุบตับ โซนตุบตับเนื้อกระยาศาสตร์ดูเนื้อเนี่ย โซนตุบตับนะครับหนึบหนึบแน่นแน่น นะครับหนึบหนึบแน่นแน่น โอ้โหหนึบแบบนี้ แนวหนึบแบบนี้ใครจะทนไหว นะครับนั้นหนึบแบบนี้ใครจะทนไหวแล้วดูด้านหลังเนี่ยเป็นไงมวลสารนี่มาเป็นก้อนนะครับมวลสารมาเป็นก้อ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 นเลยเนี่ย นะครับนะมวลสารมาเป็นก้อนเลยเนี่ย เจอแบบนี้นะ จี๊ดเลยนะครับจี๊ดเลยพี่จี๊ดจานและสะใจเลยล่ะนะจี๊ดจานและสะใจเลยเนื้อเนี่ยโอ้สวยมากนะสวยมากองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ที่ซอกแขนลึกนะครับลึกเหมือนซุ้มกอเลยนะครับเป็นพิมพ์ที่ซอกแขนลึกและลึกเหมือนซุ้มกอเลยดิ ธรรมชาติมาก นะครับธรรมชาติมากองค์นี้เอา300หมายเลข2ไม่มีหรอกพี่นะครับนะเนื้อมันจะคนละโซนกันนะครับนะเนื้อมันจะคนละโซนละโซนกันเลยพี่สวยมากนะครับหมายเลข2พร้อมแขวนพร้อมใช้ด้วยนะครับพร้อมแขวนพร้อมใช้ด้วย300 บาทนะครับหมายเลข2นะครับโอ้โหเนื้อโซนแบบนี้นะครับไม่น่าพลาดไม่น่าพลาดนะครับไปกันต่อ พระท่ากระดานสำหรับพระท่ากระดานองค์นี้นะครับนะดูไข่แล้วกัน นะพี่ลองดูไข่ที่ขึ้นนะครับสำหรับพระท่ากระดานกาญจนบุรี นะครับพระท่ากระดานนี่ดูเนื้อด้านหลังเนี่ย นับดูคาบไข่คาบความเก่าคาบความเป็นธรรมชาตินะครับเนื้อโซนเนื้อเป็นไง แห้งเก่า นะครับได้แห้งเก่า โอ้องค์นี้โดดเด่น นะครับองค์นี้โดดเด่นและเป็นธรรมชาตินะครับสำหรับองค์นี้นะพี่นะครับโดดเด่นและเป็นธรรมชาติ เอางี้แล้วกันนะเอาไปว่าราคาเขาเรียกอะไรราคาแบ่งปัน นะครับราคาองค์นี้นะพี่นะครับเป็นราคาแบ่งปันนะเอา300นะครับ300 บาทนี่ราคาแบ่งปันนะพี่นะครับ300 บาท แล้วก็องค์นี้พี่นะสำหรับองค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ องค์นี้พี่นะครับคือว่ามีรอยกระท้อนนิดเดียวนะครับแต่เนื้อพระสวยพิมพ์สวยพิมพ์เด้งนะครับนะมีรอยกระท้อนนิดเดียวนะครับมีรอยกระท้อด้านบนเนี่ยนะครับตรงปลายนิดเดียว ไม่ได้กระท้อเยอะแยะอะไรมากมายเลยพี่นะครับแต่เนื้อด้านในนี่บอกสุดยอดนะครับเนื้อด้านในบอกเลยว่าสุดยอดนี่ดูเนื้อเนี่ย นะครับนี่ไม่ธรรมดาแล้วดูเนื้อเนี่ย สวยมากนะไม่สวยธรรมดานะสวยมากเนี่ย สำหรับองค์นี้พี่นะครับนะใครที่ชื่นชอบใครชื่นชอบเนื้อแนวนั้นเนื้อพิมพ์ทรง300นะครับ300เหรียญนะครับซึ่งเหรียญนี้นะครับนะเป็นเหรียญของหลวงปู่เอี่ยมนะครับนะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงนะครับนะดูหน้าดูตาดูพิมพ์ดูทรงนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่ อันนี้สวยนะอันนี้สวยแล้วก็ดูยันเดีย คมชัดลึกนะครับพี่ลองดูยันนะพี่นะครับคมชัดลึก อันนี้สวยจริงนะอันนี้สวยจริงนะ เอาไป300อ่ะนะเลี่ยมกันน้ำพร้อมเลี่ยมกันน้ำพร้อม300 บาท นะครับ300 บาท เรียมกันน้ำพร้อมนะอันนี้300นะครับไปต่อดินะครับ300แล้วก็ พระสมเด็จนะครับซึ่งพระสมเด็จองค์นี้พี่นะครับเป็นพระสมเด็จเขาเรียกอะไรพระสมเด็จเปียกทองเหรอ นั่นน่าจะเป็นเนื้อโลหะนะครับน่าจะเป็นเนื้อโลหะแต่เป็นสีทองทองนะมีสีทองทองคุมอยู่อะ น่าจะด้านในน่าเป็นเนื้อโลหะพี่เพราะพระมีน้ำหนักหน่อยนะเพราะพระมีน้ำหนักอันนี้เขาเปียกทองหรือยังไงนะนี่เขาเปียกทองหรือยังไง นะครับอันนี้พระด้านในมีน้ำหนักนิดนึงนะครับซึ่งก็เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วพี่นะเอา300นะพี่นะเบาๆซะด้วยเบาๆซะด้วยพี่เอา300 บาทนะสำหรับองค์นี้นะ นะครับเปียกทองนะเปียกทองเอา300นะครับเปียกทอง300แล้วก็องค์นี้พี่ขุนแผนนะครับสำหรับขุนแผนองค์นี้พี่นะนะครับเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดประหัตไร่นะครับอันนี้เป็นเนื้อแดงนะครับโอ้โหเนื้อแดงด้วยเป็นไงนะครับด้านหลังตะกรุดคู่นะครับด้านหลังตะกรุดคู่ครับพี่ นะครับหลังตะกรุดคู่เนื้อสวยพิมพ์สวยเนื้อสวยพิมพ์สวย300 บาทนะครับ300 บาทนะครับเดี๋ยวไปต่อ ก็จะเป็นขุนแผนบ้านกลางนะครับองค์นี้เป็นบ้านกลางอันนี้ได้เก่าพี่ได้เนื้อชั้นนะครับได้เก่าได้แห้งได้เนื้อดินแห้งนะครับและเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นนะครับและเนื้อเป็นชั้นชั้นชั้นครับพี่นะครับอาจจะมีร่องรอยเขาเรียกอะไรร่องรอยให้เราได้เห็นนะครับด้านข้างที่เป็นชั้นนะครับและบนนะครับด้านบน โอ้ยเป็นคราบเป็นชั้นเป็นฝ้าเลย นะครับเป็นคราบเป็นชั้นเป็นฝ้าเลยพี่ เอางี้แล้วกันนะครับนะถือว่า ได้แชร์ประสบการณ์นะพี่นั้นได้ร่วมกันศึกษาและสะสม300 บาทนะครับเอา300 บาทนะครับแชร์ประสบการณ์นะครับแชร์ประสบการณ์แล้วนี่เป็นวัวนะครับแล้วสำหรับอันนี้พี่นะเป็นวัวน่าจะเป็นเขาเรียกสายสิญจน์ป่ะชุบรักปิดทองนะครับแล้วลงรักปิดทองอันนี้เป็นวัว อันนี้ได้เก่า นะครับอันนี้ได้เก่าอันนี้เป็นวัวครับพี่ลงรักปิดทองหูลั่นเลยนะทั้งความเก่าทั้งความแห้งนะครับทั้งความเก่าและความแห้งนี่บอกเลยว่าลั่นเลยนะครับวัวเนี่ย โอ้โหดูความเก่าดิ ลั่นเลย นะดูรอยถักความเก่าดูคราบทองรอยถักความเก่าและคราบทองอันนี้ลั่นนะครับจะบอกเลยว่าลั่นมากอันนี้เป็นวัวเหมือนคล้ายวัวธนูเอาง่ายๆคือวัวธนูแหละเอา300นะครับเอา300สมเด็จครับพี่อีกหนึ่งองค์นะครับเอาเป็นหมายเลข3แล้วกันองค์นี้ก็พิมพ์สวยสวยมากครับพี่นะอาจจะใช้ช้ำไปบ้างนะอาจจะใช้ช้ำไปบ้างแต่ค่าแป้งยังคงอยู่ยังคงเดิมนะครับค่าแป้งยังคงอยู่ยังคงเดิมครับพี่นะครับนะร่องรอยก็อาจจะมีร่องรอยในการใช้ไปบ้างนะอันนี้ก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะซึ่งก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วพี่ด้านหลังเป็นกระดานแบบพลิ้วๆบางๆนะครับกระดานแบบบางๆให้อารมณ์ให้ความเก่าความคลาสสิกและความคงเดิม นะครับนี่คือธรรมชาติ นะนี่คือธรรมชาติดูดิ รอยกระดานแบบว่าให้ความเก่าความคลาสสิก300ได้ไหมนะครับสัก300ไหมจะเอา4นะตอนแรกนึกในใจนึกไปนึกมาเอา3พอนะครับเอา300พอแบ่งเลยนะครับใครไวใครได้อะเอา300 บาทพี่หมายเลข3นี่สวยมากหลังนี่แหละไม่ถูกอกถูกใจเหลือเกินเลยพี่ดูดิ โคตรธรรมชาติเลยนะครับธรรมชาติเลยพี่เอ้ยนะหมายเลข3มา300อ่ะ อันนี้300 บาทนะครับนะเดี๋ยวเขียนก่อนเลข3 300นะครับเดี๋ยวต่อเนื่องกันไปนะครับอันนี้ไปอยู่ในกล่องอ่ะพี่นะสำหรับองค์นี้พี่นะ นะครับเขาอยู่ในกล่องคือว่าได้เดิมเลยนะได้คามาอย่างนี้เลยผมก็ไม่อยากไปจับต้องหรอกดูคราบเดี๋ยวนะครับนะคราบฟูฟูคราบแบบว่าเขาเรียกอะไรคราบไม่ได้โดนสัมผัสอ่ะเห็นไหมนะครับนะผมก็ไม่อยากไปสัมผัสหรอกพี่นะเดี๋ยวเสียพื้นผิวพระ นะครับหลวงปู่โตพิมพ์กลางข้างกระหนกมานะครับหลวงปู่โตพิมพ์กลางข้างกระหนกนะครับสำหรับองค์นี้พี่นะหลวงปู่โต ขออนุญาตงัดข้างๆออกมาให้ได้เห็นนะขออนุญาตงัดข้างๆมาให้ได้เห็นนะครับนี่ดูคราบเนี่ย อันนี้เป็นหลวงปู่โตพิมพ์กลาง เอา300แล้วกันพี่นะครับนะ300 บาทปู่โตพิมพ์กลางข้างกระหนกนะครับนี่อันนี้เป็นกล่องเขานะครับเป็นกล่องเขาเนี่ยหลวงปู่โตนะครับนะเอา300นะครับ300 บาทแล้วก็ อันนี้เป็นเหรียญนะครับนะซึ่งน่าจะเป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญชินราชหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนะชีราชวัดโพนะครับนะชีราชวัดโพนะครับนะร่องรอยเนื้อที่เขาระเบิดนะครับนะให้ความเก่าอยู่แล้วพี่ถ้าไม่เก่าไม่ระเบิดแบบนี้หรอกนะครับถ้าไม่เก่าไม่ระเบิดแบบนี้หรอกพี่นะครับด้านหลัง นี่รอยพุนเลยนะครับนะระเบิดจนพุนเลย เอา300นะครับ300 บาทครับพี่พึ่งพุทธคุณกันนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณ300 บาทนะครับ ต่อเนื่องกันไปนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นชินราชอันนี้เป็น ทรงคล้ายๆหลวงพ่อหม่นของ12นะครับนะรูปทรงนะนะคล้ายๆรูปทรงอันนี้คล้ายๆหลวงพ่อหม่นคลอง12นะครับแต่ก็ไม่รู้หรอกที่นะครับจะใช่หรือเปล่า นะครับเดี๋ยวให้คู่เดี๋ยวให้คู่กับพระปิตาเลยเอาแบ่งให้ นะครับนะคู่กับพระปิตานี่น่าจะเป็นสายชลบุรีพี่นะครับเนี่ยด้านหลังยังเป็นรอยนิ้วมือนะครับแต่อันนี้เขาชุบรักดำไว้นะครับเขาลงรักดำไว้ โอ้โหแล้วธรรมชาตินะครับแล้วธรรมชาติแล้วทองนี่แห้งแก๊กเลยนะ คู่นี้ไป300นะครับเดี๋ยวใส่คู่ไว้ให้นะครับคู่นี้นะ ไม่คุ้มไม่รู้ไปดิพี่คู่นี้พระเดิมๆทั้งคู่เลยนะเอา300นะครับได้เดิมอ่ะนะครับเอา300แบ่ง นะครับแบ่งปันเอา300นะครับแล้วก็เหรียญนี้ สำหรับเหรียญนี้พี่นะนะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนะเหรียญหลวงปู่ทวดดูหน้าดูตานะครับนะดูเอาเรียกอะไรลมดำนะครับลมดำที่แห้งๆนะครับนะลมดำที่แห้งๆครับพี่อันนี้แห้งมากนะไม่แห้งธรรมดานะแห้งๆนะครับแห้งๆเลยเอา300นะครับนะเอา300อันนี้หลวงปู่ทวดลมดำ300 บาทได้ไหมพี่แนวนะ300 บาทได้ไหมนะครับนะแล้วรายการสุดท้ายพระท้ายสุดกับพี่แนวนี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังบรงรักนะพี่นะขอบยังล้างไม่ออกเลยนะพี่นะคราบทองยังติดอยู่เลยดูดิ เนื้อใส แกร่งเก่าหนึบและนุ่มนะครับเนื้อใสแกร่งเก่าหนึบและนุ่มโอ้โหแล้วใสเป็นหินอ่อนเลยเว้ย นะมวลสารไม่ต้องพูดถึงพี่เห็นในพื้นผิวอยู่แล้ว คราบแป้งขาวๆยังคงเดิมอยู่เลยเห็นไหม นะครับคราบแป้งขาวๆยังคงเดิมอยู่เลยจ้ะพี่จ๋านะครับด้านหลังครับพี่ ดูเนื้อเนี่ย ใสใสเป็นชั้นๆเลยนะครับชั้นแรกใสชั้นที่สองเป็นมวลสารเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเห็นไหม อันนี้คือแบบเขาเรียกอะไร น่าศึกษานะครับน่าสะสมเพราะไม่ค่อยได้เจอพี่เห็นไหมด้านหลังมีรอยปูไต่รอยหนอนด้นแกร่งคือพี่เห็นเคยเห็นกระเบื้องหินอ่อนไหมล่ะนี่ชัดๆเลย กระเบื้องหินอ่อนชัดๆเลยพี่ นะครับองค์นี้ขอราคานิดนึงนะครับนะเลี่ยมเขาเรียกอะไรเลี่ยมพลาสติกกันน้ำพร้อมนะพี่นะตลับไมคอนอีกหนึ่งใบนะพร้อมแขวนพร้อมใช้พระสวยมากนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังดูเนื้อเนี่ยใสกริกเลย นะครับใสแกร่งเก่านะครับให้อารมณ์หนึบนุ่มอ่ะ400 บาทนะครับหมายเลข4ขอองค์เดียวพี่400นะครับองค์นี้องค์เดียวใครไวใครได้นะครับขอองค์นี้แค่องค์เดียวนะครับราคา400 บาทนะครับนะหมายเลข4เนี่ยเอาแค่องค์เดียวพอนะครับนะ400นะครับที่เหลือให้300นะครับนะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆถ้าสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ